พึ่งพึ่งน้องพึ่ง
ค่ะ
น้องพึ่งมามานี่หน่อยดิมา
ค่ะ
พอดีมีเอาเอานั่งนั่งก่อนนั่งก่อน ก็พอดีมีมีงานสำคัญที่จะมีจัดสัมมนาให้กับบุคลากรซึ่งซึ่งจะจัดในเดือนประมาณเดือนหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นงานสำคัญของหน่วยงานแล้วก็ เลยมอบหมายน้องพึ่งเป็นคนจัดการทำโครงการในการสัมมนาครั้งนี้นะ
ค่ะ
ก็ก็ถ้าทำโครงการเสร็จก็เอามาให้ดูนะครับโอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวพึ่งจะทำให้สุดความสามารถเลยนะคะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ได้เงินมาจากกองคลังเรียบร้อยแล้วยังไม่ให้ดาดีกว่า เดี๋ยวเอาไปซื้อกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยทำเอกสารเพิ่มเติมเอา
พึ่งสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะน้องดา
หนูมาตามบิลรอบที่แล้วพร้อมไหมคะ
พี่ทำเอกสารไปแล้วแต่ยังไม่ได้เช็คเลย
อ้าวเหรอ
เอาไว้ก่อนนะติดไว้ก่อน แล้วก็วันนี้พี่มีโครงการใหม่ใหญ่กว่าเดิม
จริงปะเนี่ยโอเค
สั่งของเต็มที่เลยจ้า
ได้ได้อ่ะดูไหม
พี่ขอดูหน่อยนะมีอะไรเพิ่มบ้าง
ดูนะ
จ้ะ
นี่มีของใหม่มาด้วยล็อตใหม่เลย
ได้ สั่งสั่งเยอะเลยนะรอบเนี้ย
ได้เซ็ตใหญ่เลยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูเขียนบิลให้เหมือนเดิมโอเคนะ
โอเคจ้ะ
อ่ะดูอันไหนบ้าง
เอาหมดเลยเอาเอาเพิ่มเติมมากกว่าเดิมด้วยนะ
อ่ะเอาทั้งเซ็ต อืมเอาทั้งเซ็ตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ พี่ทัศน์คะโครงการเสร็จแล้วค่ะตรวจให้หนูหน่อยเนาะเดี๋ยวจะได้ไปเสนอผอ
อืมได้ โอเคได้ค่ะเดี๋ยวพี่ตรวจให้นะเดี๋ยวพี่ขอดูเอกสารนิดนึงก่อน
ได้ ได้ค่ะ
โครงการอะไรโครงการ สัมมนาเพื่อพัฒนาบุคลากร อ๋อมีคนเข้าอบรมอ๋อ อ้าว ทำไมคนนี้มีลายเซ็นมันโดนลบ เอ๊ะวันที่หนึ่งเมษวันที่หนึ่งเมษา เอ๊ะคนนี้ไปราชการข้างนอกหรือเปล่านะ วันนั้นผ่านเรื่องเหมือน จะไปราชการข้างนอกเนาะเดี๋ยวพี่ขอเช็ค รายละเอียดคนนี้หน่อยนะ มาอะไรหน่อยสิ
จ้ามีอะไรคะ
เนี่ยทัดอะทัดอะตรวจโครงการอบรมน้องเขาว่าวันนั้นอะ ที่ตรวจอะมีความรู้สึกว่าเหมือนว่าน้องคนเนี้ยอยู่ๆแล้วลายเซ็นมันโดนลบด้วยอะ แล้วก็เหมือนว่าทัดอะอยู่มาโดยตลอดเลยนะวันนั้นแต่ว่า
อืม
เหมือนไม่เห็นน้องเข้าอบรมนะพี่เช็คให้หน่อยดิว่าน้องไปราชการข้างนอกหรือเปล่า
วชิราภรณ์
เออลองดูสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่คุ้นๆนะเหมือนเขาจะไปอบรมอะไรเนี่ยแต่ไม่แน่ใจว่าวันเดียวกันไหมแป๊บหนึ่ง
เออเออ เออเดี๋ยวพี่เออพี่เช็คให้หนูหน่อย เอ๊ะไอ้คนนี้มันมาได้ยังไงนะ เหมือนไม่ได้เข้านะ
ซี่วันที่เท่าไหร่นะ
เออเนี่ยน่ะอ่ะพี่เช็คให้ดูหน่อยดิ มีไหมคะ
อ้าวทัศน์
อ่าจ้ะ
เนี่ยเขาได้รับอนุมัติตัวบุคคลไปอบรมเนี่ย
อ่าฮะ
เกี่ยวกับระบบจัดเก็บเอกสารเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมถึง
เนี่ยวันเดียวกันเลย
อ้าวทำไมถึงมีลายเซ็นน้องก็ได้อะ
เออเนี่ยอนุมัติเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ย
อืมอืม
เท่านี้ก็อบรมวันเดียวกันเอางี้เพื่อความชัวร์เช็คเจ้าตัว
อ่ะ
สวัสดีจ้าเจี๊ยบเหรอเจี๊ยบพี่เป็ดรบกวนหน่อยสิลงหาพี่เป็ดแป๊บหนึ่งจ้าจ้าจ้าโอเคจ้า
อ่ะเดี๋ยวมาพอดี
เจี๊ยบ
จ้า
ทราบว่ามีอะไรเปล่าคะ
รบกวนหน่อยมาขอถามหน่อยวันนั้นน่ะเนี่ยที่เจี๊ยบได้รับอนุมัติตัวบุคคลให้ไปอบรมเนี่ยเนี่ยข้างนอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจี๊ยบได้ไปป่ะ
เจี๊ยบไปค่ะแล้วก็อบรมอยู่ทั้งวันนะคะ
ทั้งวันเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เหรอเนี่ยเออพอดีว่าวันที่มันตรงกันเจี๊ยบดูหน่อยได้ป่ะพอดีมันมีลายเซ็นอะแล้วมันมีรอยลบอะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีรอยลบอะไหนนะทัดเมื่อกี้ใบไหนนะ
เนี่ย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  เนี่ยมันเป็นลายเนี่ยมันเป็นลายเซ็นอะ
อ่าเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบดูหน่อยใช่ลายเซ็นเจี๊ยบหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเจี๊ยบจะไม่เซ็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อแล้วเจี๊ยบก็ไม่ได้เข้าด้วยใช่ไหมวันนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเจี๊ยบไปข้างนอกค่ะ
เจี๊ยบไปข้างนอก โอเค
อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่เดี๋ยวเคลียร์จ้ะขอบคุณมากค่ะเจี๊ยบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขอไปคุยกับผอหน่อยนะ
จ้ะ เอออ่ะเคลียร์นะเพราะตรงนี้มันคงไม่ใช่แล้วล่ะทัด
โอเค ได้ ขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ
ผอค่ะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
เออ
หนูว่าตรวจโครงการอบรมของน้องแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าโครงการอบรมเนี้ยมัน มันไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าคนที่เข้าอบรมอ่ะแล้วก็มีรอยลบด้วยมีรอยลบมีคนเข้าอบรมอะค่ะแต่คนเนี้ยไปอบรมข้างนอกเท่าที่เออ
อืม อืม เออ เอาไปดูดิอืม
เท่าที่ดูที่เข้าอบรมข้างนอกแต่หนูว่าสอบถามมาแล้วว่าคนเนี้ยไปอบรมข้างนอกจริงในวันนั้นเขาไม่ได้เข้าอบรม
อ้าว
ผมสอบถามมาแล้วใช่ค่ะแต่แต่ไม่อ่า
ไอ้คนลำลำดับที่ที่สิบห้านะ
ใช่ค่ะเพราะแต่มีลายเซ็นเขาอะค่ะ
อ้าว เซ็นได้ไงไม่ได้รวมเซ็นได้ไงอ้าวแล้วใครเป็นใครเป็นคนทำโครงการนี้
อืม พึ่งค่ะพึ่งเดินเดินหนูเรียกพึ่งให้นะหรือยังไง
อ๋อ อ้าวเรียกพึ่งมาดูที่
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออ นี่ทำไมรายชื่อมันเยอะจัง มีเซ็นชื่อเติมมาด้วยมันไม่รู้สึกมันจะไม่ตรงกับคำสั่ง เออนั่งนั่งนั่ง
ค่ะผอ
เนี่ยดูตรวจสอบแล้วมันรายชื่อมันเกินมาเยอะเลยจากคำสั่งเนี่ยรายชื่อที่เซ็นมามันเกินไง
อ๋อพอดีเพิ่งเพิ่งเขียนเพิ่มเองอะค่ะผอพอดีเพิ่งมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินนิดหน่อยอะค่ะ
อ้าวทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็โดน ตรวจสอบโดนมีความผิดกันหมดเลย เรารับราชการเนี่ย มันต้องมีหลักฐานที่ถูกต้องนะ เดี๋ยวส่งไปตรวจสอบให้ตรวจสอบ เดี๋ยวจะโดนกันหมดเลยนะทั้งตัวเราด้วยแล้วก็หัวหน้าคนงานแล้วก็ ตัวผอด้วยนะ ก็ขอให้ เดี๋ยวขอส่งเอกสารนี้ไปตรวจสอบก่อนนะ อืมไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ มีความผิดวินัยนะรู้เปล่าเนี่ย
จุดสำคัญของเรื่องนี้นะคะคือการที่นางสาวพึ่งนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบงานด้านการตรวจสอบเอกสารการเบิกจ่ายและการควบคุมดูแลค่าใช้จ่ายในโครงการทั้งหมดโดยตรงแต่กลับอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหามาให้ได้ซึ่งประโยชน์ที่ไม่ใช่ของตนโดยการสร้างเอกสารที่ไม่ตรงกับการเบิกจ่ายจริงหรือที่เราเรียกกันว่าเอกสารเท็จมาใช้ในการเบิกจ่ายซึ่งการกระทำของนางสาวพึ่งจึงเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งตามมติครม.ได้กำหนดให้การกระทำผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ต้องได้รับโทษไล่ออกเท่านั้นและถึงแม้ว่าภายหลังนางสาวพึ่งจะนำเงินที่ทุจริตมาคืนก็ไม่ถือเป็นเหตุให้มีการปราณีโทษให้ลดลงได้ค่ะ